พูดถึงปาล์มน้ำมันอ่านะคะปาล์มน้ำมันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีช่วงที่ราคาดีบ้าง
ม อาใช่
ราคาตกบ้างต้องเรียกว่ามันผันผวนตลอดเดาทางลำบากแต่ว่าในช่วงต่อไปเนี้ยมันก็มีแนวโน้มว่ามันอาจจะไม่ได้สดใสมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาปลูกปาล์มมาประมาณแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วก็จะรู้กันดีว่าถึงเวลาอายุที่มันจะเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะสุดของมันแล้วล่ะ
อืม
ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปมันจะให้ผลน้อยลงมากเพราะฉะนั้นก็มีชาวสวนที่สุราษฎร์ท่านหนึ่งบอกว่าเพราะฉะนั้นโค่นรุ่นนี้ซะเลยดีกว่ารุ่นที่มันแก่เกินการเกินจะเก็บแล้วเนี่ยแล้วหันไปปลูกอย่างอื่นเลยนะคะบอกพืชที่มาปลูกใหม่เนี่ยจะต้องเป็นพืชที่อายุที่มากกว่า ยี่สิบสามสิบ ปีแบบปาล์ม
โอ้โฮ
ทะลุไปถึง เจ็ดสิบ ปีให้ทายนะว่าจะเป็นอะไร
เฮ้ย อะไรไม้สักเหรอ
อาอายุ เจ็ดสิบ ปีเก็บเกี่ยวได้ตลอดไม่ใช้เวลาปลูกนานเท่าไม้สัก
โอ้โฮ อะไรอะ
คำตอบอยู่ที่ภาพนี้แล้วค่ะเขาหันมาปลูกไผ่
ไผ่
ต้นไผ่เดี๋ยววันนี้ เอส เอ็ม อี ของเราก็จะเอาประโยชน์ของต้นไผ่เนี่ยมาทำใช่ไหมแต่อันนี้เราพาไปดูต้นทางก่อน
อือๆๆ อืม
นะคะต้นไผ่เนี่ยนะคะเป็นพืชอีกชนิดที่น่าสนใจอะคุณผู้ชมลองดูคุณลือชาเงินยวงเขาเป็นเกษตรกรชาวสวนปาล์มมาก่อนอยู่ที่ตำบลสองแพรกอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาบอกว่าตอนนี้นะอากาศฤดูกาลอะไรมันก็คาดเดาได้ยากมันไม่เป็นไปตามที่เคยอยู่กันมา ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาแหม่ต่อไปมันไม่แน่ไม่นอนแบบนี้หาทางปลูกอะไรที่มันชัวร์ขึ้นกว่าเดิมดีกว่าไหมก็ไปคุยกับสภาเกษตรกรแห่งชาติระดมความคิดเห็นกันก็ได้ความเห็นมาว่าการปลูกไม้ไผ่เนี่ยนะน่าจะดีทั้งในแง่เศรษฐกิจและในแง่ของลดภาวะโลกร้อนค่ะเพราะว่าปลูกไผ่ครั้งเดียวมันอยู่ไปเจ็ดสิบปีแต่เราใช้ประโยชน์มันได้ทุกส่วนใช้ได้ตลอดตลอดด้วยนะคะแม้ว่าจะเก็บผลประโยชน์จากกอไผ่ไปแล้วแต่ไผ่ก็ยังเป็นป่าไผ่ได้อยู่การตัดโค่นนะคะต้นแก่ออกไปเพื่อเอาไปทำเนี่ยค่ะเป็นเป็นอุปกรณ์วัสดุอะไรเอาไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆมันก็ยังมีต้นอ่อนขึ้นมาใหม่อ่ามันก็ทดแทนกันไปเรื่อยๆเราก็เก็บได้ต่อเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่านอกจากจะเก็บเกี่ยวได้ตลอดเป็นประโยชน์ในแง่เศรษฐกิจมันยังช่วยดูแลรักษาโลกใบนี้ช่วยทำให้ดินฟ้าอากาศเผื่อว่ามันจะกลับมาเป็นไปตามฤดูกาลนะคะเราก็เลยอยากจะปลูกไผ่เพื่อทดแทนป่าไม้คุณลือชาก็ตัดสินใจค่ะ
อื ม
โค่นต้นปาล์มที่อายุกว่า ยี่สิบห้า ปีที่มีอยู่ สามสิบ ไร่ของแกซึ่งเป็นแบบเยอะมากเลยนะต้นปาล์มนะมาปลูกไผ่พันต้นแทนค่ะโดยตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีการปลูกพืชเศรษฐกิจเสริมระหว่างกอไผ่เข้าไปอีกด้วยต่างกับตอนปลูกปาล์มคือปาล์มเนี่ยพอยิ่งแก่มันยิ่งสูงมันก็เก็บเกี่ยวยากผลผลิตมันก็ออกน้อยก็ต้องมีการอัดปุ๋ยอัดอะไรสารเคมีเข้าไปเพื่อให้มันให้ผลผลิตใช่ไหม
ครับ อืม
แต่อันนี้ปรากฏว่าเราปลูกไผ่พันต้นระหว่างไผ่แล้วก็ปลูกอย่างอื่นแซมระบบนิเวศมันดูแลกันเองด้วยค่ะเนี่ยมีการปลูกไม้ยูคาลิปตัสสามสิบต้นดึงอากาศดีๆมาให้กับโลกด้วย
ครับ โอ้โฮ
อะไรแบบนี้นะคะไผ่เนี่ยที่เขาปลูกเนี่ยก็ปลูกหลายสายพันธุ์นะ
อืม
เขาปลูกพันธุ์คิมซุงพันธุ์ซางหม่นพันธุ์เก้าดาวนะคะหนึ่งกอเนี่ยให้ผลผลิต สิบ ห้าถึงยี่สิบสอง ต้นจำหน่ายให้เกษตรกรเอาไปปักหลักอะนะคะในการทำสวนทำอะไรแล้วก็ที่เขาใช้เวลาปลูกปาล์มน้ำมันยางพาราอะไรแบบเนี้ยมันจะต้องมีการใช้ไผ่ยาวประมาณเมตรยี่สิบชิ้นหนึ่งเนี่ยประมาณห้าบาทหนึ่งลำต้นจะได้ สามถึงสี่ ชิ้นเท่ากับว่าเขาขายไผ่ได้ต้นละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทแต่ละต้นมันยาว สิบห้า เมตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นรายได้ต่อปีของเขานะ สี่ถึงห้าหมื่น บาทต่อไร่ต่อปีถ้าหากไม้ไผ่อายุมากกว่านี้ก็คือ หกเจ็ด ปีขึ้นไปเนี่ยรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นเพราะความยาวความใหญ่ของมันไงนะก็จะได้
อืม
ห้าถึงหกหมื่น บาทต่อไร่ต่อปีค่ะซึ่งปลูกทั้งหมดถึง สามสิบ ไร่อ่า ป่าไผ่ไม้ไผ่ของเขาเนี่ยนะคะให้ประโยชน์มากตอนนี้ยิ่งปลูกพันธุ์ที่เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยเนี่ยหลังจากนี้ไปมันก็เอาไปทำผลิตภัณฑ์ได้มากมายเอาไปทำตะเกียบไม้จิ้มฟันไม้เสียบลูกชิ้นไม้เสียบเนื้อหมูเนื้อไก่ย่างแล้วก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดอีกเยอะเลยนะคะเพราะว่าอย่างในสุราษฎร์เองเขาบอกว่าพื้นที่ปลูกอย่างน้อยลองไปฟังเสียงดูหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็ปลูกลงไปไม้ไผ่สามสิบ ไร่ แล้วก็มีไม้เศรษฐกิจที่ปลูกเสริมในสวนไผ่ก็ ตกพันกว่าต้น คือนี้เป็นการสร้างป่า สร้างอากาศให้กับโลก ครับแล้วก็ตามผลวิจัยของ ทางมหาลัยไม้ไผ่กอหนึ่ง เท่ากับเราปลูกไม้ยูงไป สามสิบต้น ที่มันดึงอากาศให้กับโลก ก็ตรงนี้แหละ ก็คิดว่าเป็นอาชีพเสริมด้วย แล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วย
สองต่อเลยนะคะต่อแรกเนี่ยส่วนทุกส่วนของไผ่ตั้งแต่ใบเนี่ยเอาไปห่อบ๊ะจ่างก็ได้เอาไปรองในจานอาหารญี่ปุ่นก็ได้นะคะจัดจานสวยๆหน่อไม้ก็ได้นะคะลำต้นมันก็เอาไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆก็ได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะเพาะชำกิ่งพันธุ์ขายแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยถ้าเผื่อต่อยอดไปอีกเรื่องของเครดิตคาร์บอนเครดิตเนี่ยกำลังมาถ้าเผื่อลุงลือชาไปต่อยอดตรงนี้ก็จะสามารถซื้อขายของคาร์บอนเครดิตได้อีกอืม
อืม ครับ อืม เออ ครับ อืม ครับ อืมผมชอบ concept ตรงนี้นะเปลี่ยน เปลี่ยนจากปาล์มไปปลูกไผ่เพราะดูปาล์มแล้วโอ้โหผันผวนเหลือเกินใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ อืม